ตูนมีเรื่องสำคัญจะประกาศนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าประเทศไทยของเราเข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการแล้ว ถ้าไม่เชื่อให้ดูนี่ เมืองโคราชจัดงานรับลมหนาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ตูนพาคุณผู้ชมมากันที่ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา งานยิ่งใหญ่อลังการมาก feel แบบเหมือนงานวัด มีการประดับตกแต่งไฟ มีการออกร้าน มีอาหารให้กิน มีของให้ช็อป มีเกมให้เล่นนะคะ แล้วก็มีทั้งโซนที่เป็นโซน outdoor ข้างนอก แล้วก็มีโซนด้านในที่รวบรวมของดีจากทั่วประเทศทั้งของกินของใช้ของช็อป เดี๋ยวตามตูนไปสำรวจงานนี้ด้วยกัน ไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้นานแล้วนะคะ เธอ ตื่นเต้นน่ะ อยากได้หมอนขีดค่ะ ไปหกเก้าหกค่ะหกเก้าหกอุ้ยมีหกแปดหกค่ะ นิดเดียวเฉียดไปนิดเดียวเวลาซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะคะ มันจะแบบเนี่ยเกือบถูก สามดอกยี่สิบอุ้ย ปลาแรงๆ มันเด้งกลับ โซนข้างในตูนขอเรียกที่นี่ว่าสวรรค์ <laughs> เพราะตูนชอบอะไรแบบนี้มากนะคะตูนชอบงานทำมือ สวัสดีค่ะ หนูหนูขอลองหน่อยนะคะ หนูลองไปแล้วแหละมันน่ารักมากเลยอะค่ะ
ได้เลยได้
เมื่อกี้ตูนเปิดดูอะค่ะ
จ้ะ
ทุกตัวไม่มีอะไรเหมือนกันเลยนะ
ไม่เหมือนมันไม่สามารถที่จะทำเหมือนได้แม้กระทั่งเราตั้งใจทำมันก็ไม่เหมือนของเราผลิตจากเศษผ้าเหลือใช้จากขบวนการอุตสาหกรรม
อืม
สิ่งทอ
อันนี้เรามาจากที่ไหนคะพี่เอ๋มาจากที่ไหนพิจิตร
จาก ใช่ย่านเก่าวังกดนะคะชุมชนร้อยปี
อุ้ยเวลาหลังไปเที่ยวได้
ได้เลย
ชุมชนร้อยปีบ้าน่เก่า
ใช ย่านเก่าวังกด
แล้วก็เอาของมาเยอะมาก มีทั้งเสื้อผ้ากระเป๋า มีเดรส มีเสื้อมีกางเกง
แทบจะแทบจะหมดเนาะเศษผ้าเล็กๆเราก็ทำเป็นพวงกุญแจ
อ๋อ
ของฝาก
ตรงนู้นก็เป็นเศษผ้าเหมือนกันแล้วก็มีแมวด้วยนะคะ
ใช่
อยู่เมืองโคราชเราต้องได้ซื้อแมวนะ
ใช่ ต้องมีแมว
จบแล้วดิวของเรา พี่เอให้
นะ
อันนี้ใส่ถุงอันนี้อุ้ย
ได้ได้ อันนี้ใส่เลย
อันนี้ใส่เลย
อันนี้เหมือนทำมาเพื่อเธอเลยนะ
รู้สึกมั่นใจ หัวเราสวยกว่าใครในงานนี้ วิกางเกงแมวโคราช เราจะมาโคราชแล้วเราจะไม่ช็อป แมวโคราชได้ยังไงนะคะ โอ้นี่ไงค่ะจำ ในที่สุดตุนก็มีกางเกงแมวโคราชเป็นของตัวเองแล้วค่ะ โซนนี้คืออาหารล้วนๆแล้วไม่ใช่แค่อาหารของดีเมืองโคราชเท่านั้นแต่ว่ามีอาหารของดีของเด่นมาจากทั่วประเทศนี่ร้านนี้ก่อนเลยข้าวทอดโคราชแม่สวัสดีค่ะ ข้าวทอดโคราชเป็นยังไงอ่ะใส่อะไรบ้าง
มีหมูสับลูกแล้วก็พริกแกงแล้วก็โรยใบมะกรูดหอมฝอย
อ่า
หั่นฝอยลูก
แล้วข้าวนี่เป็นข้าวอะไรคะข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเสาให้ลูก
ข้าวเสาไห้เหรออ๋อเหรอไม่ใช่ข้าวเหนียวด้วยเหรอ
จ้า ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าวสวยข้าวเสาให้ลูก
ว้าว น่ากินมากอร่อยมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผมไม่ต้องจิ้มไม่ต้องอะไรเลยคือกิน
ไม่ต้องเลยเราทานได้เลย
อืม
อ่าเป็นข้าวเช้าข้าวเที่ยงได้เลย
อืม
ค่ะ
หมูยอมณีจันทร์ของฝากจากโคราช พี่เขาบอกว่าไม่ใส่แป้งเลย
ส่งสินค้าขึ้นมาครับ ไม่ว่าจะของกินของใช้
โอ้มันนุ่มจริงด้วย นุ่มแล้วรสชาติดีมากอ๋อ
เขาจะค่าค่าอะไรค่า
โอ้ประจวบก็มา สุพรรณก็มีเอ้ยอันนี้โคราชพุทรานมสดไล่ลุงทำวังน้ำเขียว พุทรานมสดจากวังน้ำเขียวรางวัลการันตีไม่ใช่ที่สองไม่ใช่ที่สามแต่คือรางวัลชนะเลิศ หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ หวานแบบเนื้อนุ่มเนื้อไม่แข็งเปลือกบางหวานฉ่ำๆน้ำน้ำอธิบายไม่ถูกนะคะเหมือนคล้ายๆกินสาลี่แต่ไม่สักอธิบายไม่ถูกต้องลองจริงๆพุทรานมสดไล่ลุงทำวังน้ำเขียวถุงนึงค่ะ มาโคราชกี่ทีนะคะไม่เคยเจอเรื่องซ้ำกันคือร้านเดิมต้องไปร้านใหม่ต้องมานะคะแล้วก็วันนี้ได้เรียนรู้ว่าเรื่องเล็กๆนะบางทีที่เรา ไม่ได้สนใจใส่ใจเท่าไหร่มันอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพถ้าเป็นหวัดนะคะหน้าหนาวนี้อย่าปล่อยไว้อาจจะกลายเป็นไซนัสอักเสบได้และถ้าปล่อยไซนัสอักเสบไว้เป็นไงคะหมอบอกถึงตายได้เช่นเดียวกันกับการเดินตลาดนะคะให้คุม budget ตัวเองดีๆคุมงบตัวเองดีๆเพราะตอนแรกตุนจะมาซื้อนิดเดียวนะคะปรากฏว่าตุนได้หมวกตุนได้เสื้อผ้าแล้วตุนได้นี่มา ก็นี่ก็คือกินเองนะคะไม่ฝากใครแล้วกลับมาติดตามกันเที่ยวสนุกสุขภาพดีกับ BDMS และการ์ตูนแบบนี้ได้ใหม่นะคะในรายการ Healthy Journey by BDMS ที่นี่ที่เดียวทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบโมงครึ่งค่ะ